ดูตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างการเขียนโปรแกรมคำนวณง่ายๆนะครับ การเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ เราอาจจะเอาแนวทางของตัวอย่างนี้ไปประยุกต์ใช้ในการคำนวณรูปแบบอื่นๆได้อีกนะครับ ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมก็ต้องคิดอัลกอริทึมก่อน เพราะฉะนั้นในการคำนวณนี้นะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ รับค่าความกว้างเข้ามา จากนั้นรับค่าความยาวเข้ามานะครับ แล้วก็คำนวณพื้นที่นะครับ แสดงผลแล้วก็จบนะฮะ เพราะฉะนั้นในการคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่ง เราควรจะต้องรู้ว่า Input ของเราเนี่ยคืออะไรนะฮะ จากนั้นจะประมวลผลยังไง และให้ Output อะไรออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอย่างนี้นะครับ เราจะต้องรับค่าความกว้างไปเก็บไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ รับค่าความยาวไปเก็บไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ เมื่อมีการรับค่าข้อมูลเข้าไป ก็ต้องมีการประกาศตัวแปรนะฮะ จากนั้นคำนวณพื้นที่แล้วก็แสดงผล เพราะฉะนั้นงานในลักษณะนี้นะครับ ถ้าวิเคราะห์ออกมา ก็พบว่าต้องประกาศตัวแปร 3 ตัวนะครับ ตัวแปรรับความกว้าง รับความยาว แล้วก็ตัวแปรที่เก็บค่าพื้นที่จากการคำนวณนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะประกาศตัวแปรว่า ตอนรับข้อมูลเข้าไปความกว้างเก็บในตัวแปร W ความยาวเก็บในตัวแปร L นะครับ จากนั้นในนี้การประมวลผลนะฮะ การประมวลผลก็ต้องบอกว่าถ้าให้ตัวแปร A นะครับ เก็บค่าพื้นที่นะครับ A เท่ากับกว้างคูณยาวนะครับ แล้วก็แสดงผลพื้นที่ A ออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะฮะ ถ้าเราวิเคราะห์แบบนี้ไม่ได้นะครับ วิเคราะห์ปัญหาไม่ได้ ก็เขียนโปรแกรมไม่ได้ คราวนี้ลองดูตัวอย่างโปรแกรมนะครับ ถ้าเราจะเขียนโปรแกรมคำนวณพื้นที่ดังที่กล่าวมานะครับ เริ่มต้นก็สร้างไฟล์นะฮะ สร้างไฟล์สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ ตัวแปรที่ใช้ต้องประกาศ 3 ตัวนะครับ เราให้ W นะครับ เก็บความกว้างนะครับ เพราะนั้นตัวแปร W นะครับ ก็รับค่าข้อมูลเข้าไปเก็บในตัวแปร W การรับค่าข้อมูลนั้นเรารับข้อมูลเป็น integer นะครับ คือเป็นข้อมูลชนิดจำนวนเต็มนะครับ int นะครับ จากนั้นเนี่ยใช้คำสั่ง input นะเพื่อรับข้อมูลนะฮะ input นะครับ แล้วก็มี string มีข้อความอันหนึ่งนะฮะ อันนี้เราอาจจะส่งข้อความเตือนว่าป้อนนะฮะความกว้างก็ได้นะครับ ความกว้างของสี่เหลี่ยมคือนะครับ ส่งข้อมูลคำว่าความกว้างของสี่เหลี่ยมคือ นะครับจบครับ นะเพราะฉะนั้นคอมพิวเตอร์ก็จะ แสดงข้อความออกมาว่าความกว้างของสี่เหลี่ยมคือรับค่าเข้าไปนะครับเก็บเป็น integer ไว้ใน w นะครับจากนั้นความยาวเช่นกันครับ L เท่ากับ int นะครับแล้วก็คำสั่ง input นะครับส่งข้อความออกมาว่าความยาว ของสี่เหลี่ยม คือ นะครับ ได้แล้วครับนี่คือ ส่วนของการป้อนข้อมูล input นะครับความกว้างกับความยาวไปเก็บอยู่ในตัวแปร w กับ l นะฮะจากนั้นประมวลผลครับพื้นที่ A เท่ากับกว้างคูณยาว นะฮะ w คูณ L เรียบร้อยนะฮะจากนั้นแสดงผลนะครับก็ใช้คำสั่ง print นะฮะโทษนะฮะใช้คำสั่ง print นะฮะ print นะครับส่งข้อความ string คำหนึ่งพื้นที่ ของสี่เหลี่ยม คือ นะครับอันนี้ผมจะส่งข้อความส่งค่านะฮะค่าแรกเป็น string พื้นที่ของสี่เหลี่ยมคือนะครับค่าที่2นะครับก็เป็นค่าที่เกิดจากการคำนวณ นะฮะเรียบร้อยนะครับนะคราวนี้ลองรันโปรแกรมดูนะครับ รันโปรแกรมนะฮะระบบก็จะให้เราเซฟนะครับตั้งชื่อว่า cal ตั้งชื่อตามที่เราต้องการนะครับ ตั้งชื่อแบบนี้นะครับ พอรันโปรแกรมออกมาปั๊บคอมพิวเตอร์ก็บอกว่าป้อนความกว้างของสี่เหลี่ยมนะผมให้ความกว้างของสี่เหลี่ยมคือ6นะครับ ความยาวของสี่เหลี่ยมคือ <coughs> ผมให้คือ8นะฮะจากนั้นดูนะครับผลลัพธ์คือพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคือ48นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างในการเขียนโปรแกรมคำนวณง่ายๆนะครับยังไงเนี่ยลองไปคิด การเขียนโปรแกรมคำนวณแบบอื่นๆด้วยนะครับไม่ยากครับเช่นคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมคำนวณพื้นที่วงกลมนะครับแต่การคำนวณนั้นเราต้องรู้ว่าเราจะป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปแล้วข้อมูลนั้นนะครับเป็นข้อมูลชนิดใดนะครับ ลองดูนะครับ